การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี
โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ ตั้งอยู่ตำบลปลายบาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 1 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย ผู้อำนวยการจินดารัตน์ หยงสตาร์ และรองผู้อำนวยการพรรณี ศักดิ์ทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุธินี แจ่มจำรัส ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลบางกรวย วัดศรีประวัติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 1
ขอนำเสนอนวัตกรรมการศึกษาในห้องเรียนที่เน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 20 ประเภทเทคนิควิธีการสอน เรื่อง การจัดประสบการณ์บูรณาการวิทยาศาสตร์แบบสืบเสาะหาความรู้ เพื่อพัฒนาความสามารถในการคิดเชิงเหตุผลของเด็กประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 3 จบ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันการจัดการศึกษาต้องสอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 คือ ทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศและเทคโนโลยี ทักษะชีวิตและอาชีพ ซึ่งจากการประเมินพัฒนาการความพร้อมของเด็กปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติ ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 มีความพร้อมด้านสติปัญญาต่ำกว่าเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนด ในมาตรฐานที่ 10 คือมีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 10.1 ความสามารถในการคิดรวบยอด 10.2 ความสามารถในการคิดเชิงเหตุผล 10.3 ความสามารถในการคิดแก้ปัญหาและตัดสินใจ เด็กปฐมวัยไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จากความสำคัญดังกล่าว จึงเป็นที่มาของการจัดประสบการณ์บูรณาการวิทยาศาสตร์ แบบสืบเสาะหาความรู้ เพื่อพัฒนาความสามารถในการคิดเชิงเหตุผลของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลปีที่ 3 ขึ้น แนวคิดที่นำมาใช้ในการออกแบบนวัตกรรม ตามทฤษฎีการเรียนรู้เด็กปฐมวัยมีธรรมชาติของการเรียนรู้สอดคล้องกับการเรียนรู้ของนักวิทยาศาสตร์ และสามารถใช้การสืบเสาะหาความรู้ในการเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ ซึ่งโดยทั่วไปการสืบเสาะหาความรู้มีลักษณะสำคัญ 5 ประการ ได้แก่ การมีส่วนร่วมในคำถาม การเก็บข้อมูลหลักฐาน การอธิบายสิ่งที่พบเห็น การเชื่อมโยงสิ่งที่ตนเองพบกับสิ่งที่ผู้อื่นพบ การสื่อสารและการให้เหตุผล วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาจำนวนของเด็กปฐมวัยที่มีคะแนนความสามารถในการคิดเชิงเหตุผลผ่านร้อยละ 75 2. เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการคิดเชิงเหตุผล ก่อนและหลังได้รับการจัดประสบการณ์บูรณาการวิทยาศาสตร์แบบสืบเสาะหาความรู้ของเด็กปฐมวัย ขั้นตอนในการใช้นวัตกรรม การจัดประสบการณ์ได้ส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ให้เด็กเกิดการคิดเชิงเหตุผลเหมาะสมกับวัย เป็นการฝึกให้เด็กค้นคว้าหาคำตอบในเรื่องที่ตนสงสัย ทดลองและลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยจัดขึ้น 10 หน่วยการเรียนรู้ ดังนี้ 1. หน่วยโรงเรียนของหนู 2. หน่วยเพื่อนพ้องของหนู 3. หน่วยประสาทสัมผัส 4. หน่วยเสียงที่แตกต่าง 5. หน่วยดินถิ่นบ้านเรา 6. หน่วยสิ่งมีชีวิต 7. หน่วยฝนฟ้าอากาศ 8. หน่วยทำเทียนพรรษา 9. หน่วยหนูรู้ไว้ไกลโรค 10. หน่วยแม่เหล็กเข็มทิศ ซึ่งในการจัดประสบการณ์ประกอบด้วย ขั้นการดำเนินกิจกรรม 5 ขั้นตอน ดังนี้ 1. ขั้นสร้างความสนใจ ให้เด็กใช้ประสาทสัมผัสตั้งคำถาม กระตุ้นให้เด็กคิด สงสัยใคร่รู้ ให้เด็กกำหนดปัญหา หรือเรื่องราวที่จะสำรวจตรวจสอบด้วยตนเอง 2. ขั้นสำรวจค้นหา ให้เด็กได้สำรวจตรวจสอบปัญหา หรือประเด็นที่เด็กสนใจใคร่รู้ จากเกม เพลง สื่อ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการสังเกตและใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในการสำรวจ เช่น แว่นขยาย มีการบันทึกสิ่งที่พบจากการสังเกต หรือผลการสำรวจ 3. ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป เด็กนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจตรวจสอบ มาสรุปผล อภิปราย อย่างสมเหตุสมผล สอดคล้องกับข้อมูลที่ได้ นำเสนอผลงานในรูปแบบต่างๆ อภิปรายซักถาม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานซึ่งกันและกัน 4. ข้อ 6 ขยายความรู้ เด็กเชื่อมโยงข้อมูลที่ได้สร้างความรู้ใหม่ โดยเชื่อมโยงกับความรู้เดิม เพื่ออธิบายข้อ 7 หรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 5. ขั้นประเมินผล เด็กได้พูดคุยอภิปรายซักถามคำถามที่เกี่ยวข้องจากการสังเกต และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกัน เพิ่มเติมองค์ความรู้ทั้งกระบวนการ หรือทบทวนใหม่ วิธีการจัดกิจกรรม ข้อ 1 จัดเตรียมสื่อและวัสดุอุปกรณ์ในแต่ละกิจกรรม ข้อ 2 ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนสื่อและการร่วมกิจกรรม ข้อ 3 ตรวจสอบความรู้เดิมของเด็ก หากเด็กไม่มีความรู้พื้นฐาน ครูควรจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพิ่มเติมก่อน ข้อ 4 จัดกิจกรรมและสื่อการเรียนรู้อื่นๆ ให้มีความเหมาะสมกับความสามารถของเด็ก และสภาพแวดล้อมในห้องเรียน หรือนอกห้องเรียน ข้อ 5 จัดกิจกรรมให้เด็กลงมือปฏิบัติ หรือสร้างชิ้นงาน ไม่ใช่กิจกรรมสาธิต แต่เปิดโอกาสให้เด็กใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แบบสืบเสาะหาความรู้ กระตุ้นการเรียนรู้ให้เด็กได้มีส่วนร่วมในสิ่งที่เด็กอยากเรียนรู้ เด็กนำเสนอผลงาน การบันทึกผลข้อมูลในรูปแบบของตาราง การเขียนเป็นรายข้อ ข้อ 8 เด็กได้สรุปความรู้โดยการกระตุ้นด้วยคำถาม เพื่อให้เด็กสรุปลงความเห็นสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้ ถ้าเด็กมีความเข้าใจไม่สมบูรณ์ ครูอาจให้ข้อมูลเพิ่มเติม การวัดและประเมินพัฒนาการ การวัดและประเมินพัฒนาการระหว่างการดำเนินกิจกรรม หลังจบแต่ละกิจกรรม และหลังจบหน่วยการเรียนรู้ ด้วยการสังเกตและการสอบถาม เกณฑ์การประเมิน ระดับ 1 หมายถึงควรปรับปรุง ระดับ 2 หมายถึงพอใช้ ระดับ 3 หมายถึงดี ผลการใช้นวัตกรรม 1. เด็กปฐมวัยมีคะแนนความสามารถในการคิดเชิงเหตุผลผ่านเกณฑ์ร้อยละ 75 ขึ้นไป จำนวน 19 คน 2. ความสามารถในการคิดเชิงเหตุผลของเด็กปฐมวัยหลังได้รับการจัดประสบการณ์บูรณาการวิทยาศาสตร์แบบสืบเสาะหาความรู้สูงกว่าก่อนการจัดประสบการณ์